อันนี้เป็นระบบน้ำสปริงเกอร์ของเกษตรต้อมนะครับ เป็นมินิสปริงเกอร์นะ ก็ตอนนี้ใช้ไปแล้วประมาณ หกสิบ หัว ผมคิดว่ามันน่าจะได้สักประมาณ แปดสิบ หัวเป็นอย่างต่ำนะ ด้วยแรงของปั๊มหอยโข่งสองแรงนะครับ หน่อก็โอเคนะ ใช้ได้เลย ออกหัวท้าย พอเราลดหัวท้ายเนี่ย มันก็จะชุ่มทั้งกอเลย ถ้าเราไปเอาไปวางไว้ตรงกลางเนี่ย มันก็จะปิดที่ต้นไม้แล้วก็ออกข้างมาได้ไม่ดีนักครับ ก็กอนี้ก็สามหัว เดี๋ยวมาเก็บ ตรงนั้นหนึ่งนะ นี่เห็นไหม สอง ตรงนู้นอีกอัน สาม ตรงโน้น ก็ใช้ได้ครับ ระบบน้ำนะ แต่ก็ต้องไปจัดการเรื่อง เอ่อ เอาดินมาถมนิดนึง ขี้วัวก็ได้ครับง่ายดี ขี้วัวก็กระสอบสักยี่สิบห้าบาท ก็ถมทั้งถุงนั่นแหละครับ ต่อหนึ่งกอครับ ถ้ามันตื้นเขินขึ้นมานะ เพราะว่ารากมันลอยมันก็จะให้ผลไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ส่วนหน่อเนี่ยมันจะมีข้อดีตรงที่การเก็บรักษาครับ เราเก็บไว้สองสามวันก็ได้นะ แล้วมันก็จะไม่เสีย แต่ว่ามันเป็นอย่างอื่นก็จะเสียง่ายประเภทผักนะครับ นี่ก็แน่นี่มีอีกหน่อนึงเห็นไหม นี่ นี่ตรงนี้ตรงนี้ นี่ครับ เห็นปะ โอ้โหอีกหน่อนึง นี่นี่นี่ข้างในยังเล็กอยู่ นี่ก็เริ่มตื้นเขินแล้วครับ ตรงนี้ผมก็ตัดกิ่งมันออกบ้างนะ เพื่อให้มันโล่ง ด้านในจริงๆก็เอาออกบ้างก็ดีครับ ก็เหลือสักรอสักเจ็ดแปดต้นก็พอละ นอกนั้นเราก็เก็บกินเลย สบาย ปลูกไว้เยอะๆก็ดีครับ อร่อยด้วย ผมบ้านผมก็มีหน่อนะ หน่อพันธุ์อื่น แต่ว่าผมว่ามันไม่อร่อยอ่ะ ผมเน้นกินหน่อมากกว่าจะเอาไม้ไปทำประโยชน์นะครับ เพราะว่ามันได้เร็วดี ส่วนระบบน้ำของผมก็รู้สึกโอเคนะ ผมรู้สึกโอเคกับการใช้หัวมินิสปริงเกอร์มากๆเลยครับ เพราะว่าความสามารถของมันคือให้น้ำน้อย แต่ผมก็ใช้วิธีเอานานๆเอา ให้ปล่อยมันนานๆไป แล้วก็มันก็จะโอเคกว่าที่ว่าเราต้องมาเปลี่ยนน้ำบ่อยๆนะ ก็กะโครงการก็คือจะต้องเปิดให้ได้ทั้งระบบ ทำระบบอยู่ที่ สี่ร้อย ต้นนะ หลังจากที่ผลผลิตลำไยถูกเก็บแล้วก็อาจจะตัดทิ้งครับ ก็ สี่ร้อย ต้นก็กะว่าเปิดให้ได้ภายในหนึ่งวัน คือต้นไม้ไผ่เนี่ยเขาต้องการน้ำในการให้ให้เกิดเป็นผลผลิตนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำให้ได้ภายในหนึ่งวัน เพื่อให้มันมีน้ำทุกวันนะครับ แล้วก็หัวมินิสปริงเกอร์เนี่ย มันจะมีอยู่สองหัวนะ หัวแบบนี้นี่ หัวแบบนี้จะมีกระจายออกทั้งเป็นแผง สามร้อยหกสิบ องศา แล้วก็จะมีหัวเล็ก หัวเล็กแบบนี้ หัวนี้จะกระจายแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาครับ ซึ่งหัวแบบเนี้ยจะรูมันจะเล็กกว่า แบบแบบที่ สามร้อยหกสิบ องศา ก็จะทำให้ตันได้ง่ายกว่าครับ แล้วการดูแลรักษาเนี่ย ก็คือถ้าสมมติว่าในกรณีมันตันอ่ะ มันจะตันตรงหัวตรงปลายแบบนี้ครับ ซึ่งมันจะต้องถอดมาแล้วก็เป่าออก แต่ว่าถ้าสำหรับเป็นหัว สามร้อยหกสิบ องศาเนี่ย เราก็แค่เอาเหล็กแหลมๆมาครับ แทงตรงนี้เลย แค่นี้ก็เสร็จละ ก็จำเป็นต้องมาเดินดูบ้างครับ ว่าน้ำตรงไหนตันไหม เผื่อว่ามีอะไรมาอุดตันเขาอย่างเงี้ยครับ ถือว่าระบบน้ำนี่โอเคนะ ผมชอบใช้ได้ สวัสดีครับ